อ่าครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะอยู่กับผม Toshihiro กลับสู่ช่วงฮิโร่คุงเชื่อในแสงนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมเราจะมาตีของใหญ่กันเว้ย ฟองริปเปอรี่ฮะ มีน้องคนหนึ่งครับมีชื่อว่าน้องเอ่อชื่อว่าอะไรวะสัตว์แป๊บนึง กิตติชัยวงบ้านใหม่ฮะให้ไอดีมาซัดริเบอรี่ขึ้นบวกหกให้หน่อยถ้าติดนี่คือหนึ่งร้อยกว่าล้านนะครับ โอ้โหพูดเลยว่าเป็น ถ้าเกิดตัวนี้ติดนะเป็นมูลค่าที่เยอะที่สุดถ้าที่ผมเคยตีมาเลยนะครับ ไม่เสียเวลาไปครับผม หนึ่งร้อยล้าน จะมาหรือเปล่าครับ หนึ่งครั้งแล้วครับ เดี๋ยวก่อนผมทำใจก่อนเดี๋ยวเฮียริปเปอรี่ห้าบวกหนึ่งหือโอกาสติดมันน้อยนะเว้ยต้องบวกสองได้ป่ะเออจะได้มั่นใจอ่ะแต่ประเด็นคือแม่งไม่มีตังค์เว้ย ไป ห้าบวกหนึ่งก็ห้าบวกหนึ่งวะ ฟอริเบอรี่ ห้าบวกหนึ่งโอกาสแหกมึงโคตร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ถ้าเกิดติดอ่ะมึงจะเป็นฮิโร่คุงเชื่อในแสงทันที ไม่มีสูตรทั้งนั้น ดวงล้วนๆจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะไหนจังหวะไหนล่ะ ไปเลยริเบอรี่ห้าบวกหนึ่งบวกหกร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านจัดไป หนึ่งร้อยล้านปลิวไปแล้วครับ อือหือเออบวกหนึ่งโอ้ แหกนะครับไอ้เสิร์ช สำหรับผมนะครับกับผม Toshihiro กับสู่ช่วงฮิโร่คุงเชื่อในแสงนะฮะก็ขอลาแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะกับผม Toshihiro ลาไปก่อนสวัสดีครับบายเจอกันคลิปหน้า